สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมเที่ยวชมเมืองมะละกานะคะ อยู่บนช่องแคบมะละกาประเทศมาเลเซียนะคะ
Walking Street on Malacca นะคะ
ถนนเส้นนี้จะมีคนมาเดินเที่ยวเยอะมากแออัดมากค่ะ ถนนคนเดินแห่งนี้ก็จะมีเฉพาะ คืนศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะคะ ก็จะมีคนที่มาจากทั่วแต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนค่ะ ที่มาเที่ยว
คนเยอะมาก อ๋อเขาขายไอศครีม ถั่วตัด
ถั่วตัดนะคะ การทำถั่วตัดค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของถนนคนเดิน ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นถนนคนเดิน ในช่วงกลางวันก็ไม่มีคนเยอะนะคะ แต่ช่วงหัวค่ำคือเดินไม่ได้เลยเบียดเสียดกันเต็มไปหมดค่ะ ร้อนก็ร้อนนะช่วงกลางวัน ในช่วงเวลากลางวันก็จะไม่ยุ่งค่ะ จะยุ่งแต่เฉพาะตอนเย็นนะคะ รถตรงนี้เขาจะไม่ให้วิ่งก็จะปิดถนนเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเด่นนะคะ สวยมากดัตช์แฟร์นะคะ เมื่อก่อนจะชาวดัตช์ก็จะมาตั้งมาแผ่ขยายอาณาเขตการปกครองมาที่นี่มายึดเป็นอะไรเขาเรียกเป็นเมืองขึ้นอีกที่หนึ่งนะคะ สวยงามมากค่ะ อันนี้เป็นสถานที่ที่เก่าแก่นะคะเนี่ยค่ะเขาจะบอกว่าตรงนี้เป็นแบบนี้นี่เป็นแบบนี้ค่ะ รถที่มีสีสันที่สุดในมะละกาค่ะ ตอนกลางคืนก็จะสวยงามมาก ตรงนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ
ไกลอยู่นะคะ หอบเอาเหมือนกัน
ตรงนี้ก็จะเป็นที่หลุมฝังศพนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็น
ก็จะอยู่ภายในตัวของโบสถ์นะคะภายในตัววิหารค่ะ
การแกะสลักกับหินนะคะเป็นภาษาฮอลแลนด์ค่ะ
ถ้ามาดูของจริงก็จะสวยงามมากค่ะ เป็นศิลปะวัฒนธรรมผสมผสาน ระหว่างยุโรปกับเอเชียค่ะ จากที่เดินขึ้นบันได ขึ้นมานะคะ เหนื่อยแต่ว่าก็คุ้มกับการได้เห็นศิลปะวัฒนธรรม แบบนี้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นภาษาฮอลแลนด์เลยนะ
ช่วงนี้ก็จะเป็นภายในตัวของวิหารนะคะ ของตัว ปราสาทค่ะ สวยงามมาก เป็นหอคอยนะคะ ขึ้นลงขึ้นลงค่ะเป็น ทัศนียภาพของ มะละกาค่ะ
ตรงจุดนี้เป็น จุดชมวิวนะคะ เราสามารถมองเห็นทะเลได้เลยค่ะ หอคอยสถานีแห่งนี้คือ เราสามารถ มองได้ 360 องศา เขาจะมีเวลาขึ้นลงขึ้นลงนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยมาที่นี่ด้วย ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับชาวดัตช์